การมาของทหารอีเวนต์ WWE ทำให้การป้องกันบ้านบริเลเจนไม่ใช่เรื่องง่าย แก้วก็พยายามออกแบบบ้านเพื่อป้องกันฐานอีเวนต์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะกันได้หรือไม่ โดยแก้วได้ออกแบบบ้านหลังนี้มานะครับก็จะเป็นผังบ้านที่แก้วดัดแปลงมาจากสวรรค์นะครับผังบ้านที่แก้วซื้อมาเนาะเขาแบบให้นะครับแก้วก็ปรับนิดปรับหน่อยนะครับเพื่อที่จะใช้ให้เหมาะเนาะแก้วก็ให้ชมกันครับว่ารับมืออย่างไร ด้านบนครับจะมียักษ์ใหญ่ใจแอนแก้วไว้ด้านบนครับเพื่อที่จะให้อาวุธด้านบนโจมตีหนักเลยนะครับและยักษ์ใหญ่ใจแอนจะเดินไปตาม เทล่านะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับทำให้ด้านในนะครับที่มีหอคอยแก้มธนูหอคอยสารพัดเครื่องมือแล้วก็ปืนใหญ่ดึงๆสามารถที่จะโจมตียักษ์ใหญ่ใจแอนตายลงไปได้ กับกันนะครับด้านล่างแก้วได้เอา เคนนะครับไว้ใกล้ๆบ้านเลยนะครับเพราะว่ายังไงเคนก็จะพุ่งไปที่บ้านครับเราก็ไว้ใกล้ที่สุดเลย แล้วก็ใช้ผู้ก้านครับลงไปใกล้ๆกันครับเพื่อที่จะรุมโจมตีเคนก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผู้โจมตีเขาจะโจมตีอย่างไร ส่วนทหารที่เป็นมิตรของเรานะครับแก้วก็ได้เอามาแล้วนะครับก็จะมีจอมหักแขนอยู่ด้านซ้ายนะครับก็อยู่ด้านในหน่อยเนาะเพื่อที่จะคอยรับมือนั่นเอง ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็น นักสู้พันยีนนะครับแก้วจะไว้ด้านในเพื่อที่จะรับมือนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผังบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นเช่นไร แก้วจะให้ชมกันนะครับก็แก้วได้ป้องกันไปนะครับวันนี้แก้วตีไปได้291ถ้วนนะครับแล้วก็เสียไป291ถ้วนนะครับสรุปว่าเจ้ากันไปนะครับมี3ตาที่แก้วป้องกันได้นะครับก็อยากจะเอา replay มาให้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชม replay แรกกันครับว่าจะเป็นเช่นไร replay แรกนะครับเป็นการใช้ ทางฝั่งของจอบักแขนนะครับก็จะมาเซตนี้เลยนะครับโดยใช้น้ำยาล่องหนนะครับเอาไป12ขวดครับแล้วก็มีอาคมเรียกกลับมานะครับโดยทำการใช้เจนครับลงไปด้านบนยักษ์ที่ออกมานะครับก็จะเดินไป แต่ยักษ์ก็จะเดินไปด้านขวานะครับที่ป้อมเทสลาจากนั้นครับทางฝั่งของเสาหมอนานะครับก็จะยิงไปนะครับทำให้ยักษ์จะตายลงไป แล้วก็เหลือเป็นเจนะครับที่ยังไม่ตายลงไปเจจะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เจอกับระเบิดเมกานะครับเด้งดึง ล่องหนทีเดียวนะครับแล้วก็ตายลงไป ก็จะเรียบร้อยนะครับเขาก็จะตายลงไป ทำให้เราก็เสียไม่มากเท่าไหร่นะครับเขาปล่อยควีนไปด้านขวานะครับและดูเหมือนว่า นักสู้พันยีจะออกมานะครับแล้วก็จะมาป้องกัน มาดูกันว่าเขาจะรับมืออย่างไร นักสู้พันยีนะครับปล่อย tag team สไตล์ชนเผ่านะครับลงไป แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับด้านบนแต่มันทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะมันโจมตีทางอากาศไม่ได้แต่นักสู้พันยีสามารถที่จะปาหอกครับไปโดนกับนางฟ้าได้นะครับนางฟ้าตายลงไป ถือว่าดีมากเลยนะครับเขาล่องหนหมดเลย ทำให้นักสู้พันยีตายลงไป ก็กำจัดนางฟ้าได้ตัว2ตัวเนาะมาดูกันต่อนะครับว่าเขาจะไปยังไงต่อไป เขาปล่อยคิงนะไปด้านบน แล้วก็ใช้รากไม้ไป1ตัวนะครับจากนั้น ทำการปล่อยเจ้ามาแขนนะครับเป็นหน้ากระดานเพื่อที่จะลงไปนะครับเจ้ามาแขนจะเข้าไป แล้วก็จะไปด้านล่างกันนะครับสามารถโจมตีกับป้อมภูได้ แล้วก็ไปต่อนะครับใช้ท่าไม้ตายคัมภีร์ตะด้วยนะ มากับอัญมณีคุ้มค่าของปูเนาะแล้วก็ไปต่อนะครับดูเหมือนว่าเขาจะลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับเล่นขวานะครับมีควีนนะครับที่มีน้ำยาล่องหนสามารถใช้น้ำยาล่องหนไปกับควีนได้ก็ปล่อยลงไปนะครับแต่มันไม่มิดเนาะก็เลยทำให้ควีนตายลงไป และด้านบนนะครับทางฝั่งของเจ้าหมากแขนก็จะไป ด้านบนครับลงไปด้านซ้ายที่ เจ้าหมากแขนกันเนาะ เจ้าหมากแขนเข้ามานะครับเจอสารวาเส้นเดียวสารวาเส้นเดียวนะครับก็จะรับมือฐานตัวที่มีเลือดเยอะๆได้นะครับพลัง ชีวิตเยอะๆได้นะครับอย่างเช่นเจ้าหมากแขนก็จะตายลงไปนะครับแล้วก็ เรียบร้อยนะครับก็ตายลงไป จากนั้นก็จะฟื้นคืนชีพมานะครับทางฝั่งของ ด้านซ้ายนะครับเจ้าหมากแขนเข้ามาแล้วนะครับ3ตัวนะครับที่จะเข้ามาที่บ้านนะครับแล้วก็ทำยังไงนะครับดูเหมือนว่าจะโจมตีบ้านเลยนะครับบ้านก็จะพังลงไปนะครับแล้วก็ ยังไงเจ้าหมากแขนมาแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับได้บ้านไหม ยังไม่ได้บ้านเนาะเขาโจมตีไปที่บ้านก่อนครับแล้วก็จะ ได้บ้านมาครับจากนั้นก็ใช้อาคมเรียกกลับไปนะครับแล้วก็ปล่อยไปด้านซ้ายนะครับเคนออกมานะครับจากนั้นเคนก็จะลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็จะโจมตีกับโครงกระดูกได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเคนโจมตีแบบกระจาย เจาะ นักแขะเจาะมาแขนนะครับก็จะไปด้านซ้ายนะครับเขาเหลือเวลา5วินาทีสุดท้ายนะครับทำให้ไปไม่ทันนะครับแต่ว่าอาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะคว้าสามดาวได้เพราะไม่ทันเวลานั่นเอง แก้วก็กันได้นะครับทำให้ไม่เสียไปอีก8ถ้วยเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับในตาที่2ครับก็จะเป็นการใช้นักสู้พันยิตและเยตินะมาดูกันว่าเขาจะเข้ายังไง ก็มาถึงครับเขาจะเข้าด้านล่างนะครับเข้าไป ก็จะโจมตีบ้านก่อนเลย มาดูกันนะครับว่าเข้ายังไง ก็รอสักครู่หนึ่งเนาะเขาปล่อยเยติเป็นหน้ากระดานครับแล้วก็ปล่อยรถจากกำแพงนะครับตามด้วยยักษ์ใหญ่นะครับเข้าไป คิง ลงไปนะครับแล้วก็ควีนลงไปนะครับตามด้วยนักสู้พันยิเข้าไปนะครับสามารถที่จะโจมตีไปที่บ้านได้นะครับแต่ว่าบ้านอยู่ห่างจากกำแพง5ช่องนะครับทำให้นักสู้พันยิตเข้าไปได้ไหมนะครับเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะโจมตีบ้านพังลงไปนะครับจากนั้นไปด้านบน ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามขึ้นไปนะครับทางฝั่งของเยติก็จะเป็นตัวแทนครับแล้วนักสู้พันยิก็จะโจมตีรอบข้างหมดเลยนะครับรวมถึงด้านซ้าย ควีนครับน้องขวานส้มนะครับน่ารักมากๆเลยเข้าทีมกับชุด เจ้ามาแขนเลยนะครับก็จะไปด้านบนต่อเนี่ยควีนน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็ด้านบนครับมีสารวัตรเส้นเดียวนะครับใช่ไหม ก็จะยิงไปนะครับแล้วก็แช่ไปแต่แช่ไม่ทันนะครับทำให้ นักสู้พันยีตายลงไปนั่นเองแล้วเขาก็ไปต่อนะครับด้านบนนักสู้พันยีเกือบตายลงไปนะครับแต่ว่าสารวะของแก้วพังลงไป หรือด้านบนนะครับที่เป็นโซนหนักเลยนะครับก็มาดูกันว่าเขาจะไปต่อได้ไหมนะครับดูเหมือนว่า เคนจะไปต่อได้นะครับก็จะขึ้นไปด้านบน และเจอกับระเบิดระเบิดนะครับเต็มไปหมดเลย จากนั้นนักสู้พันยีนะครับจะขึ้นไป แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเขาจะขึ้นไปด้านบน ไปต่อได้นะครับแล้วก็นักสู้พันยีของเรานะครับตายลงไป ถ่วงเวลาได้นิดหน่อยนะครับเขามี skill หายตัวนะครับก็จะหายตัวแล้วก็ไปโจมตีด้านบนครับแล้วก็ไปต่อได้นะครับก็เกือบได้3ดาวนะครับเหลือเป็น 11% ครับที่ยังโจมตีไม่ได้ ก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถคว้า3ดาวได้นะครับแต่แก้วก็กันได้นั่นเองนี่ก็นำฝากกันนะครับกับการป้องกันทหารอีเวนต์ครับก็ยากนะการป้องกันนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับตาไหนที่กันได้นะครับเราแทบจะ ชโยเลยนะครับว่าเรากันได้นะแต่ตาไหนที่กันไม่ได้นะครับก็ต้องเศร้าใจไป เหมือนตอนนี้นะครับแข่งกันว่าใครพลาดนะครับเราจะตีพลาดหรือไม่หรือว่าเขาจะโจมตีพลาดหรือไม่นะครับถ้าเราตีพลาดแล้วเขาตีพลาดก็เจ้ากันนะครับแต่ว่าถ้าเราตีไม่พลาดแต่เขาตีพลาดเราก็ได้ถ้วยมากกว่านั่นเอง นี่ก็เป็นการเล่นของลีกเลเจนด์เนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตากันครับไม่ใช่สูตรฐานอีเวนต์ครับเพราะว่าฐานอีเวนต์ที่ตีแล้วไม่ได้ดาวนะครับหมดแล้วนะครับก็พามาชมตอนนี้นะครับเป็นรากไม้นะครับก็จะเป็นการใช้ฐานเดิมๆเนาะ ก็ยังมีคนใช้ฐานเดิมๆอยู่นะครับไม่ใช้ฐานอีเวนต์เขาอาจจะไม่ชอบเนาะมาดูกันว่าเขาจะเข้ายังไงนะครับโดยเขาปล่อยเจลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไป แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับดูเหมือนว่าจะใช้ล่องหนลงไปนะครับแล้วก็โจมตีไปที่ บ้านเลยนะครับก็โจมตีบ้านได้นะครับเคนออกมาช่วยนะครับเคนซัดทีเดียวนะครับพังลงไปแก้ไว้ดูเคนครับก็เคนจะโดนผู้กล้าของเรานะครับโจมตีอย่างหนักเลย ทำให้เขานะครับไปต่อไม่ได้เคนฟื้นขึ้นชีพมานะครับแล้วก็เขาล่องหนเคนครับทำให้ผู้กล้านะครับไม่ถูกโจมตี และเคนก็มานะครับโอ้ย ตายเกลี้ยงเลยนะครับตายเกลี้ยงเลย เคนก็จะไปต่อนะครับไปต่อเจอไปด้านบนต่อนะครับแล้วก็น้ำยาล่องหนหมดแล้วนะครับทำให้เขาต้องใช้อาคมคืนชีพมานะครับก็ยังไง ยังไม่ได้ใช้อาคมคืนชีพนะครับแต่ว่าเป็นการคืนชีพของฟีนิกซ์เนาะ แล้วก็จะไปต่อนั่นเอง โอเค แบบนี้เลยนะครับก็โจมตีไปนะครับได้ไป 18% จากนั้นเข้าด้านซ้ายนะครับใช้ เปก้าลงไปจากดวงฐานนะครับแล้วก็ปล่อยรากไม้ลงไป กาจะเข้าไปที่ คือเต่าไฟนะครับเพื่อโจมตีเต่าไฟก็ยิงมานะครับแต่ว่าโกแข็งครับถ่วงเวลามากๆเลยนะครับก็จะ ช่วยป้องกันฐานได้ดีครับแก้มองว่าโกแข็งครับเป็นตัวละครที่ใช้ป้องกันบ้านได้ดีนะครับของบ้าน 17 เนาะเพราะส่วนใหญ่นะครับเรามักจะเจอแต่สายพื้นดินเนาะ แล้วก็ฐานอีเวนต์ครับก็เป็นฐานพื้นดินหมดเลย ก็ถือว่าช่วยป้องกันได้ดีเลยนะครับจากนั้นครับเราขึ้นไป ลากไม้ขึ้นไปนะครับแล้วก็เจอยาพิษนะครับทำให้เคลื่อนที่ช้าลงโจมตีช้าลงนะครับแล้วก็จอมมาแข่งของเราออกมาแล้วนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับโจมตีเข้าไปที่รากไม้นะครับไม่รู้ว่าได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าจะตายลงไป แล้วก็ไปด้านบนครับเปิดกำแพงครับโดยใช้ถ้าไม่ตายคิงนะเปิดได้หมดเลยแล้วเสาโมนาก็พังลงไปเกลี้ยงเลยนะครับทำให้เขาไปต่อได้นะครับแล้วก็ไปด้านบนนะครับดูเหมือนว่ายักษ์จะออกมาแล้วนะครับก็จะโดนโจมตีด้านบนนะครับแต่ยักษ์ก็จะตายลงไปไหม อาจจะตายลงไปได้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปต่อนะครับดูเหมือนว่าด้านซ้ายนะครับควีนจะขึ้นไป ยักษ์เข้ามานะครับเจอปืนใหญ่ ของหอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับแล้วก็ยิงได้ แล้วเขาไปต่อนะครับเหลือ40วินะครับควีนจะไปด้านขวาเขาจะได้3ดาวไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ยังไม่ได้ใช้อาคมคืนชีพเลยนะครับเหมือนกันว่าเขาจะใช้กับใครนะครับก็ใช้กับด้านบนก็ได้นะครับหรือว่าใช้กับด้านล่างก็ได้ เขาใจเย็นมากๆเลยนะครับที่จะไม่ใช้ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้เจ๊เข้าไปโจมตีกับสารวานะครับและเจ๊ก็โจมตีสารวานะครับแต่เราตั้งสารวาเป็นเป้าหมายเดียวนะครับทำให้เจ๊ตายลงไปนะครับถือว่าดีมากๆเลยจากนั้นครับก็เหลือเป็นเศษทหารนะครับที่อยู่ด้านล่างครับนางฟ้านะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเป็นเพราะสารวาเส้นเดียวนะครับตึงมากๆเลย นี่ก็นำมาฝากกันนะครับกับผังบ้านหลังนี้นะครับแก้วก็ให้ชมกันนะครับว่า แก้ว ป้องกันครับการป้องกันของแก้ว ก็ แก้วตีผ่านครับได้3ดาว5ไม้ส่วนเขาก็ตี3ดาวได้5ไม้เช่นกันนะครับทำให้เราเจอกันไปนะครับแต่ก็พลาดเหมือนกันเนาะลองคิดดูนะครับถ้าแก้วตีได้3ดาวทุกตานะครับแล้วเขาตีได้แค่291ถ้วนครับแก้วจะได้มา29ถ้วนครับบวก29ถ้วนครับจะดีมากๆเลยก็เดี๋ยววันนี้แก้วจะลองตั้งใจตีทางฝั่งของเลเจนดูนะครับอาจจะทำคลิปด้วยนะผู้ชมอยากดูแก้วตีนะครับว่าใช้สูตรอะไร แล้วก็ท่านใดนะครับที่ต้องการผังบ้านหลังนี้นะครับที่แก้วดัดแปลงมาจากของสวานนะครับก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์ในคำอธิบายได้นะครับแก้วจะใส่ไว้ให้ ถ้าใช้ดีใช้ต่อนะครับถ้าใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนแก้วแบบมานะครับทางฝั่งของฐานอีเวนต์มันโหดครับมันอาจจะกันได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าว่ากันนะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ